ข่าวดีอะไรเนาะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแนนกกอกนะคะ เช้านี้นะคะโอ้ยาชินะคะขนของไปเต็มเลยนะคะ
แอนก กอกนะคะ
มีข่าวดีอูเอ็นมินสามท่านเดินเรียงรายกันออกมาเต็ม
โอ้
เรียงรายออกมาเลย
เลย
ว้าวโห
รับแทนได้ไหมย่า
ข่าวดีข่าวดี ข่าวดีมี FC ซื้อ
แทนได้ค่ะ
สั่งของให้
นู่นนี้ นู่นนี้กับพี่ชายไปไปซื้อของ
เหรอ
อ๋อ
แล้วก็พ่อมาต่อยอยู่ข้างใน
อ่ะ โอ
อ๋อ
้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คตามรายชื่อเลยนะคะ ว่าใครจะได้บ้างนะคะ
กัปตันยังไม่มา
อ้าว ยังไม่มาทีมช่างยังไม่มา
ช่างพง ว้าว รับก่อน
อ้าวช่างพง
โอ้โห
เลย
ช่างพงมีสอง
โอ้โห
ช่างพงมีสองถุงแล้วนะ
โอ้
โอ้
ขอบคุณค่ะว้าวว้าวพี่น้องขอถ่ายรูปหน่อย
ได้สองถุงเลย
ด้วยนะคะ
นี่นะคะสองถุง
ถ่ายถ่ายรูปส่ง FC ที่ซื้อผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
รับแทนแล้วนะคะ
พี่กับ
จ้า
พี่กัปตันช่างตั้ม
แม่มาต่อยใช้ยาวๆเลยนะคะทีนี้
อ่าสร้างตั้มก็ยังไม่มาบ่
พี่แอนแฟมิลี่
ยังไม่มาค่ะ
พี่แอนแฟมิลี่อยู่
แอนแฟมิลี่ก็ยังไม่
มา
ไหม
แอนแฟมิลี่ก็ยังไม่มาบ่
ว้าว FC จากที่ไหนคะนี่
โกโก้ไล
ว้าว
ท์
อ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้
าวโกโก้ไล
ของงาน
ท์
แต่ว่าคนนี้
โอ้
คนนี้พี่ยูโร
อ๋
อ๋
พี่ยูโรสิบชุด
อ
อจะได้
ที่
ให้
สวยด้วย
มีครีมที่
ช่าง
ทีพีสกิน
มีครีมอาบน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่มีครีมอาบน้ำคือพี่ยูโร
แล้วมีใคร
สิบชุด
อ๋อค่ะ
บ้างน้องเปรี้ยว
ขอบคุณพี่ยูโรนะคะ แล้วก็ FC ที่ไม่
โจ้กกอกก็ยังไม่มาบ่
ออกนาม
ยัง
เบานุ
เนาะ
อ่า
อ่า
บ่าวนุ
บ่าวนุก็ไป
ไป
เก็บไว้
ธุระ
ของ
ทีมช่างนะคะ
แล้วก็มีใครบ้าง หมดแล้ว
อันนี้พี่ชัย
พี่ชัย
อันนี้โกโกไลหรือเปล่า
อ๋อ นี่โกโก้ไล
โกโกไล
โอ
โกโกไลท์ได้กิน้แล้ว
ท์อ้าว
ได้แล
ซีบัคคอนทีนี้
ได้สองเอ
้ว
ได้กินซีบัค
ได้สี
อ
คอนแล้ว
บัคคอนแล้วนะโกโก้ไลท์นะคะ
โอ้
โกโก้ไลท์
โอ้หลังจากที่เราอดอยาก
ปากแห้ง
อันนี้ของใคร
ของใคร
ชีปากแปร
พี่ปักแปร
ที่จะแปมา
ชิด
ก็ยังไม่ตื่น
จะปากแปรทีมช่าง้นะคะ
โอ
ว้าวพี่แอนก็ยังไม่มาแอ
ในโพธิ
ใน
นก็ยัง
หมด
โพธิ
ไม่มา
แล้ว
ไปลงคลิป
หมดแล้ว
จากถ่ายแล้วไปลงคลิปหมดแล้วบอก
ไอ้นี่ของใครอ่ะ
แอน
พี่ อ๋อ พี่แอน
แอน
เออแอนทิ้งมันจำหน่อย
ก็เหลืออีกหลายท่านนะคะที่ยังไม่ได้เนาะ
ย่าเข้าไปของเต็มเลยย่าก็โอ้ยจะหอบเอามาให้ช่างอะไรดีใจแทน
ดีใจด้วยเนาะดีใจด้วยทีม
ดีใจแทนว่าเรามี
สรุปแล้วเนาะ FC ก็คงจะเห็นช่างตากแดดนะ
จ้า
ต่อไปก็คงจะไม่ดำ
จ้า
ว่ามีทั้ง
แล้วเนาะแม่
จ้า
ครีม
มาต่อย
ให้บำรุง
มีทั้งเจ
ใช่
เนาะ
ลล้างหน้า
แล้วก็
มีทั้ง
จ้า
บำรุงลุงผิวหน้าใช่
ครีม
ย่าดีใจว่า โอ้เอ็ดอันนี้
แต่คนที่ได้ใช้ก็คงจะเป็นเมีย
ช่างพงก็จงดำต่อไป
ไม่หรอกเขาก็ใช้อยู่
ใช้ใช้ด้วยกัน
อ๋อ คิดว่าจงดำต่อไป
เจลอาบน้ำกับเจลล้างหน้าดิ
ความจริงนะแม่มาต่อยอ่ะท่านช่างพงน่ะหล่ออยู่แล้วให้แม่มาต่อยสวยดีกว่า
เนาะ ค่อยก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ถ้ามีคู่กันก็มัดแต่กันเลยเปรี้ยวอืม
อืม
เอานายโพธิมารับนะ ถ้าไม่รับนะจะรับเอาแล้วนะ
อืม
อืม
ยังไม่พอนะนี่
อืม
อาทีมช่างอ่ะแล้วแล้วแล้วพ่อฟื้นล่ะ
ทีมช่างนะครับ เฉพาะทีมช่าง
มันมีแค่นี้
ไม่มี
อ๋อ
สีระบุมาเนาะ
ค่ะ
ใช
จ้าระบุมา
่
วันนี้เปรี้ยวสวยสวยพี่น้องดูดู
อ่ะดูดิตามตาหวานสิเปรี้ยว
เปรี้ยวให้ค่าขนมแน่นี่
เขาสวยทุกวันอยู่
ขอบคุณค่ะสิ
ส่องจักดี
แล้วล่ะ
ลูก
ได้เปิดกระโปรงให้ติดเหลืองได้นี่นะ
แอด
ก็ตัดออกสิคะเปรี้ยว
แอดมินของแอดมินของลุงป้านี่สวยทุกคนเลยนี่เนี่ยสวยทุกคน
ขอบคุณค่ะเขาชมว่าฉวยน่ะว้าย
เนาะ นี่น้องแนนก็สวย
ฉวยฉ
อ่ะเดี๋ยว
นะ
วยล่ะ
เดี๋ยวชมแนนก่อน
สวยทุกคน
ช่างตั้ม
น้องแนนช่วยช่วย
น้องแนนสวย
ขอบคุณค่ะ
เออ
อ่ะน้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวช่วย
เห็นไหม
น้องเปรี้ยวอะน่า
ช่วย
ขอบคุณค่ะ
รักน้องเปรี้ยวน่ะ เพราะว่ายังเด็กอยู่นะ
อันน้าแอนน้าแอนจ้ำม่ำน่ารักน่ารัก
นี่แอนนี่สวยแอน แอนอ่ะกำ
ไม่ใช่จะมั่ม
เดี๋ยวนี้คนเดี๋ยว
กำลังอวบน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตอบว่า
แอนนะ
ต้องตอบว่าอะไรนะ ไม่ใช่ของคุณค่ะต้องตอบอยู่แล้ว
เฮ้ย
น้องแอนน่ะตุ้ยนุ้ยน่าร
อยู่เลย เอัอ
ก เปลี่ยนจังที
แต่ว่าอันอันนี้นะเขาฝากไว้ด้วยนะคะว่าเขามาให้แม่มาต่อยบอกด้วยนะคะว่า
ร้อนเนาะวันนี้เนาะ ให้ให้เข้าไปแล้วข้าง
ไปรับอยู่ข้าง
ให้รับ
ในเนาะ
ใน
ที่ข้างใน
อ๋อให้ให้ให้เข้าไป
เดี๋ยวเอาขีบไปไว้ข้างในมันจึงเย็น
จ้าโอ
มันเย็น
ให้
เค
เดี๋ยว
เข้าไป
อันนี้มัน
มันร้อน
รับที่ข้าง
ร้อนไม่
เดี๋ยวมัน
ในเนาะ
ได้
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนเนาะ
จ้าแล้วบอกให้ว่ามีรายชื่อตรงอ่าที่นี่ให้เข้าไปรับกับแอดมิน
จ้าโอเค
ตามที่
เหลือใน
จ้า
ตอนแรก
มีราย
โพธิ
เรานึกว่า
ชื่อ
ชิดปากแปรบ่าวนุแอนแฟมิลี่
ช่าง อยู่ตรงนี้กันหมด
แล้วก็
ค่ะ
เอสแอดชัย
ช่างตั้ม พี่ชัยในโพธิ
จ้าง จ้า
อ่าหมดแล้ว
บอกเขาได้เด้อ
แล้วก็แอนแฟมิล
พี่แอน
ี่
ทีมช่าง
เอาเราอาบน้ำแล้วเรายังไม่ได้ทาครีมนะพี่น้องเดี๋ยวเราไปทาครีมกัน
ได้ไปทาครีมให้หน้าใสหน้าเด้งหน้า
รีวิวเลยบอก
ใช้ได้ยาวๆเลยนะเนี่ย
รีวิว จ้าใช้ได้ยาวๆเลย
กระปุกกระปุกละกระปุกละครึ่งเดือน
เออ
หรือยังต้องถามแบบนี้ก่อน ยัง
ของแม่มาต่อยได้สองได้สองถุงเนาะ
เหลือกระปุกหนึ่งไม่เป็นไรบ้านนี้เขา
ได้
เก็บคืนเลย
อ่ะไป่ะ
สมาชิกเยอะแบ่งปันกันค่ะ
นะคะพอดีว่า
อ่ะพี่
อ่าขอบคุณ
อ่าก็
ฝากไป
ค่ะ
ช่าง
รับ
ขอบคุณแอด
ไปรับนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่มีรายชื่อเนาะที่
ขอบคุณยาชีนะคะ
ค่ะ
เหลือนะคะ ก็เข้าไปรับด้านในได้เลยนะคะถ้า
ไม่รู้ว่าทางไหนล่ะเยอะพี่ยูโร
อ่าช่างมาเนาะ
พี่ยูโร อ๋อ พี่ยูโรสั่งให้
ตอนแรกเรานึกว่าช่างอ่าอยู่ข้างนอกอยู่ด้านนอกหมดนะคะ
นึกว่าต่างประเทศยูโรต่างประเทศ
แต่ก็ติดธุระ
แต่
อืม
บางท่านก็ติดธุระเนาะ
ใช่ไปซื้อของนู่นนี่นั่น
ยูโร
ใช
ก็เลย
ต่างประเทศเลย่เนาะ
ยูโรต่างประเทศใช่ไหมแอน
ไหนน้องเปรี้ยว
แกเข้ามาในไลฟ์สด
น้องเปรี้ยวยกขึ้นหน่อย ขอรูปหน่อย ยกขึ้น ยกขึ้นหน่อย เออ นี่แหละของของฝากจาก
ยิ้มแสดง
FC ให้กับทีมช่างนะคะ
อ่ายินดีด้วย
เดี๋ยว
ยินดีด้วยกับทีมช่างนะคะ ยินดีกับเขาด้วย แล้วก็ขอบคุณ อ่า
อ่าก็
ยูโรคุณยูโรนะคะ ขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ
ๆเลย
ช่างที่เหลือนะคะ ก็เข้ามารับเอ่อด้านในบ้านลุงพลได้เลยนะคะ
ด้านในบ้านเลยนะคะคือแจ้งแล้วเนาะนะคะอ้าวเราก็มาต่อ
รู้แต่ว่าแกอยู่ ยังไม่หมดนะ
เหลือฮะ
ยังบอก
เออก็คนนี้ไ
แล้วมีใครบ้าง โอ้
เอ
ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ
แต่ว่า
ของย่าอีกเนาะ
แอดเปียวยึดแล้ว
อ้าว
อ้าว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 
อ้าว อ้าว ทีนี้
แห้วเลย
รอเล่น
แห้วเลย
ย่า
แต่สวย
เอาไง
รอเล่
อย่
น
เหมือนกันใช่ไหมเปี้ยเหมือนกันใช่ไหมเปี้ยโอ้ขอบคุณขอบคุณคุณยูโรมาก
ยังไม่ได้จัด เหมือนกันค่ะนี่
ๆ
ยายาชิไม่ไม่ไม่ใช่พี่
ที่ ที่ให้ย่า
ไม่ใช่ยู
ยูโร
ไม่ใช่คุณยูโรบอกใครคะ
อีกคนนึง
อีก
อีกหนึ่ง
พี่
คนหนึ่ง
คน
พี่อะไรเนาะ
พี่อะไรนะอย่า
พี่ตุ๊ก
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 อ
โอ้
อืม
ขอบคุณนะคะ
ืม
คุณตุ๊กนะคะ
นี่นะคะ
ใช่พี่ตุ๊ก
ที่อ่าจัดเซตแบบนี้ให้ย่าเนาะขอบคุณมาก
อืม
ๆ เลยโอ
คุยจนงงพี่ตุ๊ก
้
อ้า
พี่จิมมี่ว่ะ
พี่ พี่ตุ๊กใช้
เหรอ
ใช้ภาษาคาราโอเกะ
อ๋อเหรอโอ้ขอบคุณมาก
อ๋อ
คุยจนได้นะอันนี้ก็
เลย โอ้
อุตส่าห์คุยจนยากชีได้นั่นเลยนะ
ขอบคุณแอดมิน
ใช้วุ้นแปล
อ่านตั้งใจอ่านเนาะนะบอนะ
ใช้ใช้วุ้นแปลภาษาไหม
ไม่ใช้แบบสายตาแล้วอะที่ FC แปลให้
ตา
อืม
บอกให้ตานะ
อืม
กับข้าวบ่
อืมนี่นะคะ มียาชิแล้วก็แม่ผู้ใหญ่ก็เป็นแม่ออฟนั่นเองนะคะ
อ่
แม่ผู้ใหญ่
อ
า
เก่านะคะ
ืม
อ่าแม่ออฟ
ได้แม่ออฟ แล้วก็ยายรอง
อืม
อ๋
เดี๋ยวให้ยาชิเอาไปให้
อ๋อ
อจ้า
นะคะได้สามท่านเลย
เดี๋ยวย่าไปให้ จ้า
อืมก็จะมียาชีแม่ออฟ
จ้าจ้าเดี๋ยวย่าไปให้
แล้วก็ยาย
ยายลอง
ยายรองนะ
จำลอง
จ้า
คะอืม
อ่า
สามเซตด้วยกันเนาะจากพี่ตุ๊กเนาะ
ย่าก็จะทำภารกิจให้ป้าให้ลุงอีกต่อไปนะคะคือเราทำกับข้าว
นะคะ
อ่า แล้วก็ช่วยนี่แหละ อ่า FC ท่านสั่งมาย่าก็จะเอาไปให้ แล้วก็นี่แหละเราก็ทำภารกิจขายของช่วยแอดมินช่วยนี่แหละ เรามีอะไรช่วยเล็กน้อยๆก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยเนาะ
ค่ะ
นะคะ ก็ขอบคุณ FC ช่วยสั่งช่วยซื้อ PT Skin ในนามช่องย่า
ทีพี
ทีพี
T
สกิน
TP Skin ในนามช่องย่าชิด้วยนะคะ ขอบคุณคะ
อ่าขอบคุณแนน่ยาชีด้วยนะคะเนาะ FC
อ่าโอเค
จ้
ทุกท่าน
ค
า
นะคะ
ลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
โอเคเนาะทุกท่านก็เหลือนะคะอยู่ประมาณหกชุดเจ็ดชุดนะคะ
นี่ก็ จ้า
ช่างท่านไหนนะคะที่มีรายชื่อนะคะก็เข้ามารับได้เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดชุด
เหลือ
ที่บ้านลุงนะ
นะคะ
อยู่เจ็ดชุดนะคะ
คะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่
อ่าค่ะสำหรับคลิปนี้โอเคเดี๋ยวสวัสดีค่ะ
ขอจบ
ะ